สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปของดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเป็นดาวทางด้านสุภเคราะห์เป็นดาวที่ให้ประโยชน์เลยนะเป็นเหมือนดอกบัวที่มีประโยชน์ทุกส่วนทุกด้านไม่ว่าจะเดินไปที่ใดภพใดก็จะให้ประโยชน์ให้คุณดีในกับ ทุกๆเรื่องทุกราวในทุกๆลัคนาราศีที่ท่านได้ย้ายเรือนเข้าไปสถิตนะครับ แต่ก็จะมีข้อแม้อยู่ในบางกรณีด้วยนะนั่นคือช่วงจังหวะเวลานะที่ดาวพระพฤหัสนั้นนะครับเดินผิดปกติ พอดาวพระพฤหัสนั้นเดินผิดปกติไม่ว่าจะเดินเสิร์ชนะเดินมน เดินพักนะครับหรือว่าเดินพักเนี่ยที่แปลว่าเดินถอยหลังเนี่ย ในช่วงจังหวะ ที่เรากำลังจะกล่าวกันนี้นะครับ ก็คือช่วงของปี 2564 วันที่ 28 กันยายนเรื่อยไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน ระยะเวลาเนี่ยนะครับก็แค่เดือนกว่าๆเองนะช่วงจังหวะนิดหน่อย การเดินพักของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้นะครับจะนำอุปสรรคก็ได้จะนำปัญหาบางสิ่งบางอย่างมาให้กับทุกๆลัคนาราศีแล้วแต่ว่าลัคนาราศีนั้นเป็นเรื่องอะไรเป็นอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะมากล่าวให้ละเอียดเลยนะในของทุกๆลัคนาราศี แต่ยังมีความโชคดีอยู่ในบางลัคนาราศีว่า ปัญหาที่มันจะเกิดเนี่ยเปรียบเสมือนเกิดทุกข์เกิดภัยก่อนเกิดปัญหาก่อน แล้วหลังจากนั้นจะกลับร้ายกลายมาเป็นดีนะให้กับบางลัคนาแต่บางลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่า รับเต็มนะครับรับมาเต็มๆเลยในเรื่องปัญหาในเรื่องคิดในเรื่องเครียดในเรื่องอุปสรรคต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น ทีนี้เนี่ยนะครับช่วงระยะเวลามันเป็นช่วงสั้นนะพอช่วงระยะเวลามันเป็นช่วงสั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ยิ้มได้ใหม่นะครับฟ้าเปิดใหม่ แล้วปี 2564 เนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีเหตุการณ์ของการที่ดาวใหญ่ๆเนี่ยนะครับเดินถอยหลังเดินพักกลับมาในลักษณะแบบนี้อีกแล้วนะครับยันสิ้นปีเลย มาดูกันนะว่าลัคนาเราเนี่ย ได้รับอิทธิพลได้รับเรื่องอะไรเข้ามา จะได้เตรียมมือรับ แก้ไข หรือว่านิ่งเฉยเอาไว้ในแต่ละเรื่องนั้นๆขออนุญาตยกคำสอนของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม วัดอัมพวัน ดวงไม่ดี แต่สร้างความดีไว้ให้มาก ดวงชีวิตก็ดีเกิดความแจ่มใสดวงชีวิตก็จะเกิดแสงสว่างแห่งปัญญาแก้ไขปัญหาชีวิตได้ ลัคนาราศีพฤษภ ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับก็ถือว่า มาจากเจ้าเรือนสองเจ้าเรือนนั่นแหละนะดั่งเดิมก็คือมาจากเจ้าเรือนของภพมรณะ แล้วก็อีกเจ้าเรือนหนึ่งเนี่ยก็มาจากภพของภพลาภะ อันนี้เป็นเบสิกนะครับเป็นพื้นฐานของตัวชาวพฤษภเลยเพราะฉะนั้นนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภ เวลาดาวพระพฤหัสเดินจรไปที่ใดภพใดก็ตามแต่เนี่ย ก็จะให้ทั้งสิ่งดีนะแล้วก็ให้ทั้งในเรื่องที่จะต้องระมัดระวังแบบมาควบคู่กันเสมอๆนะครับเรียกว่าถ้าสมมติมาให้โชค ก็ต้องเอาแบบ ภัยมาให้นิดๆหน่อยๆนะครับให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ ซึ่งในช่วงจังหวะนี่นะครับในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสนั้นเดินถอย นะพอดาวพระพฤหัสนั้นเดินถอยเนี่ยนะครับยังไงก็จะให้โทษ บ้างนะกับชาวพฤษภถามว่าเยอะมากมายไหมโทษที่จะนำพามาให้เนี่ย ไม่ได้เยอะไม่ได้มากมายส่วนใหญ่เนี่ยนะจัดว่าเป็นผลกระทบจากคนรอบข้างจากภายนอกไปซะมากกว่านะในช่วงจังหวะที่ดาวพระพฤหัสนั้นเดินถอยใน ครั้งนี้นะครับช่วงที่เดินถอยก็ 28 กันยาถึง 8 พฤศจิกายนนะครับช่วงสั้นๆแค่ระยะเวลาเดือนกว่าๆเองยังไงเนี่ยเดี๋ยวก็จะผ่านพ้นในส่วนนี้ออกไป การที่ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับเดินถอยมาในช่วงจังหวะนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเหตุนะมีเหตุทำให้ประการแรกก่อน ชาวลัคนาราศีพฤษภ มีเรื่องที่จะต้องมาให้คิดมาก ให้เครียดมากนะ บางครั้งเนี่ยเรียกว่ามีปัญหาแน่นอนเลยแหละมีปัญหาแน่นอนเลยกับทางของหัวหน้างานนะถ้าเราเป็นหัวหน้างานอยู่แล้วก็จะมีปัญหากับทางขององค์กรนะครับในเรื่องอะไร ในเรื่องประการแรกก่อนก็คือในเรื่องเก่าๆนะที่มันเคยทำลงไปแล้วเดี๋ยวจะต้องเอากลับมาคิดมาเครียดมาคิดทบทวนมาทำใหม่นะครับให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปไงเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภต้องนำเหตุการณ์ต่างๆมาประมวลผลพอคิดออกได้ปุ๊บ ถึงจะนำพาสิ่งดีๆกลับเข้ามาให้เอามาให้กระทำเอามาให้เริ่มต้นใหม่นี่เป็นอย่างนี้นะแต่มันจะต้องมีสาเหตุมาจาก เรื่องเดิมๆที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเอามาประมวลผลแล้วเอามาคิดใหม่ทำใหม่ ในลักษณะรูปแบบนี้มันถึงจะเป็นคุณประโยชน์ที่ดีให้กับดวงชะตาของพฤษภเองนะโดยการกระทำต่างๆที่เอามาทำนั่นแหละ ไม่ได้เพื่อตัวเองหรอก เป็นไปเพื่อให้กับองค์กรเจริญรุ่งเรืองขึ้น ทำไปเพื่อให้กับหัวหน้างานเจริญรุ่งเรืองขึ้น นี่ เรียกว่าถ้าหัวหน้าเจริญองค์กรเจริญเราก็ดีไปด้วยให้คิดในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วถึงจะอยู่ด้วยกันได้จะอยู่ด้วยกันรอด ในลักษณะที่ดาวพระพฤหัสเดินถอยหลังกลับมาในครั้งนี้ แต่พอเราคิดเราทำนะพอจะเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีตัวขัดมาไงมันจะมีตัวขัดมาเยอะหน่อยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าพอมีตัวขัดมาเราก็จะอธิบายด้วยเหตุผลไปอย่างเดียวเนี่ยนะเอาไม่อยู่นะช่วงจังหวะที่ดาวพระพฤหัสถอยหลังมาเนี่ยเอาหลักการเอาหลักวิชาการเอาตำรามากลางเอาไม่อยู่นะครับเพราะไปเจออะไรไปเจอดาวเสาร์ดื้อนะเสาร์ดื้อเสายืนรอรับอยู่เลยพอเสาร์ดื้อในลักษณะแบบเนี้ย นะครับไม่ว่าจะทำอะไรยังไงก็ต้องเอาให้ได้ดั่งใจเสานะเรา ดาวพระพฤหัสเนี่ยพูดถึงคลิปนี้พฤหัสไงเราเป็นพระพฤหัสเนี่ยนะครับมันก็เลย ทำอะไรไม่ได้มากนักนะได้แต่ทำตามเข้าไปคล้อยตามเข้าไปนะครับมันก็เลยพอคล้อยตามเข้าไปปุ๊บบางครั้งมันขัดกับความคิดเรามันขัดกับแนวคิดเราไง นะครับ ตัวเนี้ยก็ปล่อยให้น้ำเขาเรียกอะไรน้ำมันเชี่ยวอย่าเพิ่งเอาเรือไปขวางนี่อารมณ์ประมาณนี้นะก็ปล่อยไปตามนั้นก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปขัดแย้งกับทางด้านองค์กรทางด้านของผู้บริหารแล้วเดี๋ยวเราจะแย่เอาคิดจะว่าเราเขาจ้างเรามาเป็นลูกจ้างอ่ะนะเขาให้ทำอะไรเราก็ทำตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะที่ผมกล่าวไปนี่นะช่วงที่พระพฤหัสย้ายระมัดระวังเลยในเรื่องว่า มีปัญหานะมีปัญหามีความตึงเครียดกับหัวหน้างานมีความตึงเครียดกับองค์กรนะกับเจ้านายแบบนี้นะนี่คือกรณีส่วนนี้ไป ส่วนอื่นอีกนะถ้าเป็นในเรื่องในครอบครัวนะส่วนใหญ่ภพสุภะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นภพของ พ่อใช่ไหมญาติฝ่ายพ่อแบบนี้ก็ได้นะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพให้ท่านด้วยนะเพราะบางทีช่วงจังหวะเนี่ยถ้าใครแบบเจ็บป่วยอยู่ไงบางทีมีครอบครัวเจ็บป่วยอยู่ โอ้พอดาวถอยหลังมาในลักษณะแบบนี้นะน่ากลัวนะครับน่ากลัวแต่ถามว่ามันแก้ไขได้ไหมล่ะพระหัสเดินถอยหลังกลับมาเป็นนิดน่ะนะก็เรียกว่าหมอก็ช่วยได้นะ คือถ้าเป็นอะไรเนี่ยพึ่งแพทย์อย่างเดียวเลยพึ่งหมออย่างเดียวเลย เดี๋ยวก็ปลอดภัยเดี๋ยวก็ผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับแต่ถ้าไม่พึ่งแพทย์ไม่พึ่งหมอเดี๋ยวเสีย แบบเสียหายเยอะนะครับเสียหายเยอะเกี่ยวกับทางด้านแบบคุณตาคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับคุณพ่อแบบนี้ก็ได้นะเพราะในภพนี้มันเป็นดาวอารมณ์ประมาณแบบนี้หรือว่า บางครั้งเนี่ยอยู่ดีๆก็เป็นไงอยู่ดีก็ป่วยทั้งที่ดูแข็งแรงอยู่ จึงมีเหตุว่าพระรหัสถอยหลังกลับมาในครั้งนี้เป็นช่วงจังหวะที่ชาวพฤษภนะครับ ควรที่จะไปเติมบุญกตัญญูไปดูแลท่านนะแต่พอไปเอาใจมากๆหน่อยเดี๋ยว มีเรื่องแบบนะ เครียดมีเรื่องแบบว่าขบกันนิดหน่อยนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่เราต้องฝืนทำไปนะครับเป็นการกตัญญูให้กับบิดาของเรานั่นเองอันนี้ก็จะนับเป็นบุญกุศลนะในการเติมบุญก็เรียกว่าหาวิกฤตดาวเนี่ยให้มาเป็นโอกาสให้เราได้เสริมบุญสร้างบุญนะครับกตัญญูกับบิดา มาดูตัวต่อไปนะการที่ดาวพระพฤหัสถอยในครั้งนี้เนี่ยนะครับจะเกิดเหตุการณ์อะไรดีๆขึ้นอีกนะครับ พฤหัสเนี่ยนะครับเดิมทีมาจากภพลาภะถูกไหมลาภะคือความสำเร็จสิ่งที่ไม่คาดหวังก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะมีความสำเร็จหรือสิ่งที่ไม่คาดหวังเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภเอ๊ะไม่คาดหวังอย่างไรนะไม่คาดหวังอย่างไรกลุ่มที่จะได้รับประโยชน์นะครับในส่วนนี้เนี่ยก็คือกลุ่มของชาวลัคนาราศีพฤษภที่ทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างประเทศเกี่ยวกับองค์กรต่างชาตินะหรือว่ามี บริษัทแม่อยู่กับต่างประเทศอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะนับว่า เป็นเรื่องที่ดีเข้ามาในส่วนหนึ่งนะเหมือนไปสมัครงานไม่คิดว่าจะได้นะก็กลับได้นะที่เป็นองค์กรต่างประเทศ ไม่คิดว่าเขาจะเรียกเรากลับเข้าไปทำงานอีกสัมภาษณ์มาแล้วเป็นชาติเลย ก็มีโอกาสที่จะ เรียกเรานั้น กลับเข้าไปทำงานได้เป็นการเริ่มต้นใหม่ นะอารมณ์ประมาณแบบนี้ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ แต่ถามว่าในช่วงจังหวะแรกๆเนี่ยที่เราไปเริ่มต้นงานโดยเฉพาะว่า ช่วงจังหวะที่ดาวเขาถอยหลังกลับมาในลักษณะแบบนี้นะ รับรองได้ว่าหัวหน้าไม่ปลื้มนะพอเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าหัวหน้าเริ่มไม่ปลื้มนะคนที่ทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างประเทศเนี่ยทำอย่างไรเราก็นิ่งไว้นะครับแล้วก็นิ่งไว้พยายามทำหน้าที่แบบสาวอะทำหน้าที่แบบสาวให้เขาปลื้มอะก็คือทำหน้าที่แบบว่าทำไม่ลืมหูลืมตาทำไปเรื่อยๆนะเดือนกว่าๆเอง พอดาวมันคลายตัวออกไป ผลงานต่างๆที่เราทำไว้หัวหน้าเล็งเห็นไงพอหัวหน้าเล็งเห็นเราก็ มีแต่เรื่องดีๆนะครับกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตานั่นเอง เพราะอย่างไรเนี่ยนะครับในช่วงจังหวะที่ดาวท่านถอยหลังกลับมาเนี่ยหัวหน้ายืนแข็งเลยนะยืนแข็งหมายถึงว่าคิดอะไรเขาก็เอาตามนั้นต้องการอะไรก็ต้องให้ได้ตามนั้นแล้วตัวดาวพระพฤหัสเนี่ยไปสู้ในกำลังของพระเสาร์นะช่วงจังหวะนั้นนะไม่ได้เลยนะครับพระฤหัสเองเนี่ยคือในเรื่องของความคิด แบบสมมติแบ่งงานนะแบ่งออกเป็น2แบบเป็นแบบงานใช้สมองกับงานที่ใช้แรงกาย งานใช้สมองนี่เหนื่อยเลยนะคิดเท่าไปคิดเท่าไหร่ก็บางทีรู้สึกว่า มันไม่ได้ประโยชน์มันไม่ได้เอาออกไปใช้ออกไปทำอ่ะแต่พวกกลุ่มงานที่ใช้แรงกายเนี่ยกลับโดดเด่นนะดีเด่นเพราะนั้นเหมือนเป็นช่วงจังหวะที่เราก็ลุยงานเต็มที่ไงถึงบอกให้ลุยงานแบบไม่ลืมหูลืมตาแล้วเดี๋ยวหัวหน้าก็เห็นผลงานเองนะครับแล้วมันก็จะเสริม นะถ้าทำงานแบบว่าไม่ลืมหูลืมตาทำให้เหนื่อยเต็มที่เนี่ยมันก็จะเสริมทั้งความเจริญรุ่งเรืองให้กับชาวพฤษภนะครับเสริมหน้าที่การงานให้มันเข้มแข็งมั่นคงขึ้นให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับพฤษภอย่าลืมว่าเราเป็น ราศีวัวใช่ไหมเราต้องทำงานแบบไม่ลืมหูลืมตานี่แหละนะครับมันถึงว่าเข้าทางเข้าแนวของเรือนชะตาพฤษภเองนะเพราะนั้นถือว่าการที่พระหัสถอยหลังกลับมาในครั้งนี้ก็ยังมีข้อดีของดาวดวงอื่นที่จะเสริมทับให้ประโยชน์เราก็เลยนำข้อดีของดาวดวงอื่นนะอย่างเช่นดาวพระเสาร์ดาวพระราหูเนี่ยที่เขาจะมาร่วมไม้ร่วมมือกันเลยนะช่วงจังหวะนั้นนะครับ เอาขึ้นมานะเอาขึ้นมาให้เป็นตัวเด่นให้กับพฤษภนั่นเอง ก็ โดยสรุปนะ ถือว่าระมัดระวังในเรื่องของการทำหน้าที่การงานของเรา ไม่เข้าตาหัวหน้างานสิ่งที่แก้ก็บอกไปแล้วนะว่าทำแบบไม่สนใจทำลุยงานดุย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 ไปเลยนั่นเองจะเป็นทางแก้ช่วงระยะเวลาก็นิดหน่อยเองนะครับเดือนกว่าๆแล้วก็จะผ่านพ้นไปฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันให้กับทางผมแล้วก็ทีมงานด้วย ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยคุ้มภัยให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความร่มเย็นสดชื่นเจริญรุ่งเรืองตลอดทั้งปี 2564 นี้ครับ